รบกวนพี่ช่วยแนะนำมิเตอร์ไฟฟ้าและสเปคสายไฟที่ใช้กับเครื่องชาร์จ 22 กิโลวัตต์ให้หน่อยครับ ใครที่จะติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า AC 22 กิโลวัตต์แนะนำในคลิปนี้ครับ เครื่องชาร์จขนาด 22 กิโลวัตต์เนี่ยใช้กระแสไฟ 32 แอมป์ต่อเฟส ใช้ในระบบไฟ 3 เฟส สายไฟทั้งหมดเนี่ยมี 4 เส้นประกอบไปด้วยลาย 1 ลาย 2 ลาย 3 และ neutral สายไฟเริ่มต้นที่เบอร์ 16 square min มิเตอร์ไฟฟ้าที่รองรับเครื่องชาร์จขนาด 22 กิโลวัตต์มีมิเตอร์ขนาด 15/45 แอมป์3เฟส แนะนำให้ติดเครื่องชาร์จ 22 กิโลวัตต์ได้ 1 เครื่องนะครับและมิเตอร์ขนาด 30/100 แอมป์3เฟส แนะนำให้ติดเครื่องชาร์จ 22 กิโลวัตต์ได้ 2 เครื่อง จะเป็นมิเตอร์แบบธรรมดาหรือว่ามิเตอร์แบบ TOU เนี่ย อันนี้แล้วแต่การใช้ไฟของพี่เลยครับ ถ้าใช้ไฟฟ้าช่วงเช้าเนี่ยก็แนะนำเป็นมิเตอร์ไฟฟ้าแบบธรรมดาที่อัตราคงที่ตลอดทั้งวัน แต่ถ้าใช้ไฟช่วงกลางคืนเนี่ยก็แนะนำเป็นมิเตอร์ไฟฟ้าในอัตรา TOU ใน rate of peak จะคุ้มค่าที่สุดครับ ส่วนวิธีการติดตั้ง เนื่องจากระบบไฟเนี่ยเพียงพอต่อการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า สามารถติดตั้งได้จากวงจรที่ 1 หรือวงจรที่ 2 ก็ได้ หากจะติดตั้งในวงจรที่1เนี่ยก็เดินระบบไฟจากตู้เมนหลักไฟฟ้า 3 เฟสของบ้าน balance เฟสไฟฟ้าให้เรียบร้อยให้เหมาะสมครับ แล้วก็เดินระบบสายเนี่ยมาที่จุดติดตั้งเครื่องชาร์จที่เหมาะสมต่อตำแหน่งการติดตั้งเครื่องชาร์จของเราครับ และตำแหน่งที่จะติดตั้งชุดอุปกรณ์ป้องกันได้เลยครับ แต่เราแนะนำให้ติดตั้งเป็นวงจรที่ 2 ตามมาตรฐานของทางการไฟฟ้า แยกจากวงจรเดิมของบ้านไปเลย การติดตั้งวงจรที่2เนี่ยจะเดินระบบไฟจากมิเตอร์ไฟฟ้า เดินระบบสายไปตำแหน่งที่จะติดตั้งเครื่องชาร์จและตำแหน่งที่จะติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันพวกเบรกเกอร์และกันดูดครับ และติดตั้งค่า ground ให้ได้ตามค่ามาตรฐานนะข้อแนะนำสุดท้ายครับ การติดตั้งเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าขนาด 22 กิโลวัตต์เนี่ยเป็นเครื่องชาร์จกระแสไฟสูง อุปกรณ์ในการติดตั้งเนี่ยต้องรองรับตรงสเปคและได้มาตรฐาน ช่างติดตั้งเองเนี่ยก็ต้องตรงสายนะครับ ต้องมีความรู้มีทักษะมีประสบการณ์ การติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ เรามีทีมติดตั้ง มีอุปกรณ์ติดตั้ง และก็มีผู้ออกแบบการติดตั้งให้ สามารถเข้ามาใช้บริการ ไว้ใจบริษัท Recharger Energy ได้เลยครับ บริษัทเราเนี่ยรับติดตั้งวงจรที่ 2 รับติดตั้งเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า และรับทำสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ตามที่พักอาศัยทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ทำงานออฟฟิศอาคารพาณิชย์โรงแรมหรือโรงงาน เรามีทีมดูแลตลอดการติดตั้งและหลังติดตั้งครับ หากอยากจะติดตั้งเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้มาตรฐานและปลอดภัยเนี่ยเราพร้อมดูแลครับ inbox เข้ามาได้เลยครับ